ก็คือแบบ คือปิ๊งเลยก็คือตาสว่างเลยไอ้ที่ผ่านมาคือแบบเราไม่รู้ว่าเราจะจะเริ่มยังไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
อ่าผมชื่อต้นนะครับ ปัจจุบันก็ทำงานเป็นวิศวกรครับโรงโรงงานอยู่
อันนี้มาจากจังหวัดไหนเอ่ย
ครับผม มาจากจังหวัดลำพูนครับ
อ๋ออยู่ลำพูนนะครับแล้วก็เอ่อมีความสนใจในเรื่องของอสังหาเลยตัดสินใจที่จะมาลงเรียนกับคอร์สของโค้ชวัด
ใช่ครับผม ครับ ครับผมก็คือ
ใช่ไหมครับแล้วก็
เอ่อทำเป็นธุรกิจให้เช่าอยู่แล้วครับเป็นธุรกิจหอพัก
อืม ครับ
ธุรกิจพื้นที่ให้เช่าอยู่แล้วและทีนี้แต่ยังไม่มีประสบการณ์ในการ
ครับ
ขายเพราะตอนนี้ทำทำทำไว้ขายไว้แล้วเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นขายยังไง
อื ม อืม อืมแสดงว่าก็คือ ลงมาลุยแล้ว
ใช่ครับ
ลงมาลุยแล้วบางส่วนแต่ก็ยังยังยังติดปัญหาเรื่องลำดับขั้นตอน
ครับผม ใช่ครับผม
อืมแล้วเป็นยังไงบ้างครับได้ได้มีโอกาสได้ลงเรียนกับทางคอร์สของทางสถาบัน
ครับ เนื้อหาครับตั้งแต่เริ่มแรกเลยก็คือแบบ คือปิ๊งเลยก็คือตาสว่างเลยไอ้ที่ผ่านมาคือแบบเราไม่รู้ว่าเราจะจะเริ่มยังไง จะไปต่อยังไงมีลูกค้าเข้ามาแล้วไม่รู้จะพูดยังไง
อืม อืม
จะรับยังไงตอบตอบลูกค้าไม่ได้
ครับ
ครับผมอันนี้ก็มามาได้เรียนก็รู้เลยว่าเฮ้ยเราจะต้องแบบนี้นะแบบนี้นะต้องเตรียมอะไรบ้าง ถามว่าคอร์สนี้แบบถามผมว่าคุ้มคุ้มคุ้มมากสำหรับสำหรับราคาที่ต้องกับแลกกับความรู้
โอเค
อันอันอันนี้อันนี้ยอมรับจริงๆครับผม
ได้ อันนี้จากจากใจผู้ที่เคยลงมาลงมาลุยงานหน้างานแล้วบางส่วนนะครับ
ใช่ครับผม ครับ
ก็ยังไงก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณต้นมากนะครับที่สละเวลามาเรียนกับทางสถาบัน
ครับ